ขอ UPDATE สถานการณ์วันนี้ครับผู้ป่วยโควิดของเรา1รายที่ admit อยู่ที่โรงพยาบาลวารินชำราบ อาการดีขึ้นเป็นลำดับครับตอนนี้ไม่มีอาการแทรกซ้อนอันใดเลยนะครับแล้วก็อยู่ในการดูแลของแพทย์นะฮะ ส่วนลูกนะครับแล้วก็ภรรยา ทั้งสองคนฮะไม่มีอาการใดๆเลยหลังจากที่ตรวจแล้วไม่พบเชื้อโควิดเราก็กักตัวไว้ ภายใต้การดูแลของแพทย์เช่นกัน ส่วนผู้ที่อยู่ในหอพักเดียวกันนะฮะซึ่งเป็นแรงงานชาวพม่าต่างด้าวนะครับก็สุขภาพดีกันทุกคนครับ ไม่มีปัญหาใดๆเลยครับฉะนั้นให้ประชาชน มีความคลายกังวล หรือว่าใครที่วิตกกังวลว่าลูกที่เรียนด้วยกันเนี่ย ไม่เป็นนะฮะ ไม่สามารถติดต่อกันได้ในช่วงนี้เลยนะฮะเพราะว่า เด็กยังมีสุขภาพดีอยู่แล้วก็คุณแม่ก็ยังมีสุขภาพดีอยู่นะฮะเราพร้อมที่จะตรวจครั้งที่2ในวันสองวันนี้แล้วก็จะตรวจครั้งที่3ให้แน่ใจ นะครับ UPDATE สถานการณ์วันนี้อุบลราชธานีมีเคสเดียวนะฮะและไม่มีผู้ที่เดิน ผู้ป่วยเพิ่มขึ้น ส่วนผู้ที่เดินทางเข้ามาเราก็ตรวจกันทุกคนครับวันนี้17 รายนะครับรอผลแลบช่วงเย็นผู้ที่เดินเข้ามาแล้วมี ภาวะเสี่ยงหรือว่ามาจากจังหวัดที่เสี่ยงนะครับขอให้สบายใจได้ครับสำหรับวันนี้ครับ